สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับนี้จะเป็นการหากราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ เรามาดูกราฟหาของฟังก์ชันเชิงเส้นกันต่อนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจงเขียนกราฟของ f(x) เท่ากับ 3x ลบ2นะครับและพิจารณาว่าจุดลบ1ลบ4อยู่บนกราฟหรือไม่ ก่อนอื่นเรามาเขียนกราฟกันก่อนนะครับ เราจะมาพิจารณาที่ f(x) นะครับเท่ากับ 3x ลบ2จากนั้นเราจะแทน x เท่ากับ0ครับ แทน x เท่ากับ0ลงไปในฟังก์ชันเราจะได้เป็น f 0เท่ากับ3คูณ0ลบ2นะครับ3คูณ0ลบ2ก็จะได้ลบ2นะครับนั่นหมายความว่าเราได้จุดที่อยู่บนกราฟคือจุด x เป็น0 f(x) เป็นลบ2ก็คือจุด0ลบ2ซึ่งเราเรียกมันว่าจุดตัดแกน y นะครับจุดตัดแกน y นั่นหมายว่าเราจะหาจุดตัดแกน y เราจะต้องให้ x เป็น0นะ ต่อมานะครับ กับเปลี่ยนบ้างให้ f(x) เป็น0บ้าง นะครับให้ f(x) เป็น0บ้าง เมื่อเราให้ f(x) เป็น0เราก็จะได้เป็น0เท่ากับ 3x ลบ2แล้วเราก็แก้สมการนะครับ0เท่ากับ 3x ลบ2เราจะได้เป็น 3x เท่ากับ2สรุปได้ว่า x คือ2ส่วน3นะครับได้ x คือ2ส่วน3ได้ f(x) เป็น0เราจะได้จุด อีกจุดหนึ่งที่อยู่บนกราฟคือจุด2ส่วน3กับ0เราเรียกว่าจุดตัดแกน x ครับ ได้จุดตัดแกน y คือจุด0ลบ2แล้วก็จุดตัดแกน x คือ2ส่วน3 0เราก็จะเขียนกราฟครับ เรามาลงจุดครับ จุดตัดแกน y คือ0ลบ2ก็คือจุดนี้ นะครับ x เป็น0 y เป็นลบ2นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ จุดตัดแกน x คือ x เป็น2ส่วน3แล้ว y เป็น0คือจุดนี้ครับโอเค ได้จุด ตัดแกน y คือจุด0ลบ2และจุดตัดแกน x คือ2ส่วน3กับ0เราก็เขียนกราฟลากเส้นกราฟเลยครับ ได้กราฟ f(x) เท่ากับ 3x ลบ2ละได้กราฟแล้ว นะครับคราวนี้มาพิจารณาว่าจุดลบ1ลบ4อยู่บนกราฟหรือไม่ นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาพิจารณาฟังก์ชันนะครับ จุดลบ1ลบ4อยู่บนกราฟหรือไม่แสดงว่าให้เราพิจารณาฟังก์ชันที่ x เป็นลบ1ครับ ที่ x เป็นลบ1นั่นหมายความว่าแทน x เท่ากับลบ1ลงไปในฟังก์ชันจะได้เป็น f ลบ1เท่ากับ3คูณลบ1ลบ2นะครับ3คูณลบ1ลบ2ได้ลบ5แสดงว่าจุด x เป็นลบ1และ fx เป็นลบ5อยู่บนกราฟนั่นคือจุดลบ1ลบ5อยู่บนกราฟครับ แต่จุดลบ1ลบ4ไม่ได้อยู่บนกราฟ เรามาดูว่าไม่ได้อยู่บนกราฟจริงไหมเราก็ลองพลอตจุดครับ x เป็นลบ1และ y เป็นลบ4คือจุดนี้ เห็นไหมครับว่าจุดมันไม่ได้อยู่บนกราฟ เราสรุปได้เลยครับว่าจุดลบ1ลบ4ไม่ได้อยู่บนกราฟครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าจุดนี้อยู่บนกราฟหรือไม่ให้เราแทน x ลงไปในฟังก์ชัน นะครับ จุดลบ1ลบ4ก็แทน x ด้วยลบ1นะครับ ถ้าเราต้องการหาว่าจุด35อยู่บนกราฟหรือไม่ก็แทน x ด้วย3ลงไปนะครับเรามาดูตัวอย่างต่อมานะครับ จุดลบ3ลบจุดลบ35เนี่ยอยู่บนกราฟหรือไม่เมื่อกำหนดให้ y เท่ากับ 3x บวก4นี่คือข้อที่1เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาที่ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 3x บวก4นะครับ จุดลบ35อยู่บนกราฟนี้หรือไม่แสดงว่าเราจะพิจารณาฟังก์ชันที่ f เท่านะครับที่ x เท่ากับลบ3นั่นก็คือแทนค่า f เท่ากับลบ3ลงไปนะครับเป็น3คูณลบ3บวก4ครับ ได้เท่าไหร่ครับ3คูณลบ3บวก4ก็เป็น ลบ9บวก4มีค่าเท่ากับลบ5นั่นหมายความว่าจุด ลบ3ลบ5อยู่บนกราฟ ดังนั้นสรุปว่าจุดลบ3 5เนี่ยไม่ได้อยู่บนกราฟครับ มาดูข้อที่2กันบ้างนะครับจุด21อยู่บนกราฟหรือไม่เมื่อ y เท่ากับ 4x ลบ7เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาที่ f(x) เท่ากับ 4x ลบ7ครับ อยากรู้ว่าจุด 2 1 อยู่บนกราฟหรือไม่แสดงว่าให้เรา พิจารณาค่าของฟังก์ชันที่ x เท่ากับ 2 นั่นก็คือหาค่า f2 ครับ แทน x เท่ากับ 2 ลงไปในฟังก์ชันได้เป็น4คูณ2ลบ7นะครับ4คูณ2ลบ7ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1 แสดงว่าจุด 2 1 อยู่บน กราฟของฟังก์ชันครับ นะครับจุด 2 1 อยู่บนกราฟของฟังก์ชัน โอเคนะครับ ขอสรุปนะครับการหา ว่าจุดที่กำหนดให้นั้นอยู่บนกราฟของฟังก์ชันหรือไม่ก็แทนค่าของฟังก์ชัน ที่ x เท่ากับ อะไรก็ว่าไปเมื่อเขากำหนดให้เช่น ต้องการหาว่าจุด 2 1 อยู่บนกราฟ y เท่ากับ 4x ลบ7หรือไม่ก็แทน x เท่ากับ 2 ลงไปแล้วดูว่าได้ y เป็น 1 หรือเปล่า ถ้าได้ y เป็น 1 ก็แสดงว่าอยู่บนกราฟถ้าได้ y ไม่ใช่ 1 ก็แสดงว่ามันไม่ได้อยู่บนกราฟนั่นเองครับ โอเคนะครับทั้ง 2 ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับว่าวันนี้นะครับนักเรียนเรียนเรื่องของจุดบนกราฟและสามารถหา นะครับสรุปได้ไหมครับว่าจุดมันอยู่บนกราฟจริงหรือเปล่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.2 ข้อที่ 2 นะครับหน้า 69 นะครับแล้วก็สแกน QR code เพื่อเข้าชั้นเรียนด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนคนใดที่สงสัยนะครับว่ามันมาได้อย่างไรนั้นให้นักเรียนสอบถามมาในแชทไลน์นะครับในไลน์ส่วนตัวของครูผู้สอนก็ได้นะครับ แล้วก็พบกันในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ